เปิดตลาดวันแรกก็เรียกว่าห้างแตกเลยทีเดียวค่ะสำหรับงาน A Fair อร่อยเกรด A by เอ ศุภชัยครั้งที่ แปด ของผู้จัดคนเก่งเอ ศุภชัย ที่ขนร้านอร่อยเกรด A กว่าร้อยล้านมาไว้ที่ชั้น G โฉมใหม่ของเซ็นทรัลปิ่นเกล้าตั้งแต่วันนี้ถึง ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ งานนี้ได้ซุปตาตัวแม่อั้มพัชราภาควงคุณแม่สุภาพรพร้อมน้องหมาสุดน่ารักมาร่วมสร้างสีสันทำเอาแฟนๆแห่มาแน่นพื้นที่ยังมีสองหนุ่มซีรีส์วายสุดฮอตมอสภานุวัฒน์และแบงค์มนดบมาร้องเพลงเพราะๆเพิ่มบรรยากาศความฟินให้กับแฟนคลับภายในงานค่ะยังมีเสื้อผ้าคอลเลกชันพิเศษจากหมากปริญและคิมเบอร์รี่รวมถึงเสื้อผ้าจากณเดชน์ยายาและอีกหลายแบรนด์ดังพร้อมกิจกรรมมินิคอนเสิร์ตตลอดสัปดาห์สายกินสายช็อปห้ามพลาดงาน A Fair อร่อยเกรด A วันนี้ถึง ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ที่เซ็นทรัลปิ่นเกล้าค่ะ
ที่ปิ่นเกล้าค่ะ
ค่ะ ก็เนี่ยก็ก๊อปปี้พี่อ้ำเข้ามาหลายอย่างไอ้เดียค่ะ
จริงๆเราบอกแผนการตลาดเราไม่ได้เลย
ขายเสื้อผ้าด้วย
พอเราขายเสื้อผ้าเพื่อปลุกแบบกระแสแต่ไม่ทำบ่อยๆไงคะ
ปก
ค่ะ
งานต่อไปนางก็จะทำเสื้อผ้าเหมือนกัน
เราต้องแก้เกมยังไงบ้าง
ไม่บอกเลย
ไม่บอกดีกว่า คือเราจะไม่คุยกันมากอ่ะ
แล้วยอมรับเหรอคะว่าไปก๊อปปี้เขามา
คือจริงๆ การขายเสื้อผ้ายังไม่ได้จดลิขสิทธิ์สิทธิบัตรจากที่ไหนอะนะคะ เราก็เลยทำได้ไอ้เดียค่ะ
โอ้โห
เราบอกว่าเราอ่ะ งานที่ผ่านมาที่ที่ไหนนะอาจจะ
ที่ที่เดอะมอลล์บางกะปิค่ะพี่อ้ำ
เอ่อ ที่ที่อื่นที่อื่นไม่ต้องพูดชื่อที่อื่น
บางกะปิ
เออ
อ่าที่อื่นใช่ไหมเราอ่ะจะ
อ่าใช่ใช่ใช่
เป็นดรัมเมเยอร์มาก่อนก็จะควงคทาออกมา
อ่
อ๋อดรัมเมเยอ
แต่
า
ร์
ว่าเราจะเป็นวงเอาวงมา
เออ
เออเออ
ก็เล่าให้เอฟังเฉยๆงานเอตัดหน้าปุ๊บเอถือกระทา กระทาพลาสติกอ่ะ
เออ
กระทาเซเลอร์มูนอ่ะ
ใช่
แล้วตกใจมากแล้วก็บอกโอ้ยเดี๋ยวจะไม่เอาแล้ว
คือ
เขากล่าวว่าเราจะเปิดขบวนด้วยกันหมุนกระทามา
คือ คือวางแผนคิดอะไรบอกพี่เอไม่ได้เลย
ไม่แกปรึกษาว่าเนี่ยเออถ้างานที่
ไม่ได้ ถ้าเราจะปิดขบวนเดินจากถนน
จะได้ไหม
เข้ามาได้ไหม เอ๊ะมันต้องขอตำรวจต้องอะไรไหม ฉันจะเป็นดรัมเมเยอร์เองจะควงไม้โยนไม้เองอะไรเงี้ย เพราะคนไม่เคยเห็นละ
เออ
เพราะมันเป็นเรื่องที่ตอนเด็กๆ
อ่าถูกต้อง
มันก็แค่พูดแค่นั้นแล้วก็ผ่านไปก็ลืมไป
งานต่อไป
งานต่อไปไม่นานไม่ถึงเดือนอ่ะเอควงกระทา
ไม่ถึงสองอาทิตย์ <laughs> เลยพี่อ้ำบอกว่าควงไม่เป็นเลยไอ้เนี้ย
ถืออย่างเงี้ย โอ๊ยเอฉันบอกอะไรไม่ได้
เออ
ล่าสุดก็ไม่ได้บอกนะเรื่องเสื้อผ้ามาบอกตอนใกล้ๆถึงงาน
ค่ะ
ก็ยังก๊อปปี้ได้ตลอดเลยอ่ะ
ก็ต้องขอบคุณพี่อ้ำเพราะว่าใครก็อยากเลียนแบบความสวยของพี่อ้ำอ่ะนะพี่อ้ำทำอะไรดีๆเราก็อยากเลียนแบบไอ้เนี้ยเออไอ้เนี้ยค่ะ
อ่ะพี่เอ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 แฟร์ครั้งนี้เป็นไงคะสิบเก้าถึงยี่สิบห้ากุมภาพันธ์นี้
สิบเก้าถึงยี่สิบห้านี้ก็มีรวมทุกอย่างเลยก็ทั้งศิลปินแล้วก็เสื้อผ้าน้องณเดชน์น้องยาย่าน้องหมากน้องคิมไอ้เนี้ยค่ะ
แล้วอาหารก็เหมือนเดิมที่อาหารแน่นๆสำหรับคนแถวเนี้ยที่ชอบทานอาหารที่แบบว่า รสชาติที่หลากหลายหลายร้านมากเลยนะคะ
ค่ะ
พี่เอเขาก็รวมมาให้ที่นี่แล้ว เราจริงๆเป็นแฟนพี่น้องกันนะเนาะก็ต้องพูดอวยเขาหน่อย
เอาไว้ก็ก่อน
ใช่ขอบคุณนะน้องอ้ำที่อวยเพราะว่าวันนี้จ่ายเงินค่าตัวแพงอยู่
โอ
เออเนี่
้
ใช่
ยวันนี้เขาบอกมาตลอดเลยว่าจ่ายเงินพี่อ้ำแพงมาก
เขาจ่ายเงินพี่อ้ำ
ใช่ใช่ไม่ไม่มีการฟรีเลยพี่น้อง
โอ้
เออ
เขาบอกให้เอาหมามาเอาคุณแม่มาเพราะว่าอยากให้คนที่เนี่ยอยากให้ภาพที่ออกมาเป็นครอบครัว
ใช่
เป็น
อ่า
มา
family อย่างเนี้ย
มาเหมือนจะจะได้ดึงครอบครัวอื่นมาทั้งครอบครัวมาซื้ออาหารกันแล้วก็ได้
อืม เออ
เราคิดค่าตัวหมาเรามีห้าวันนี้สี่ตัวแต่เราจะเทียบมาห้าตัว
คิดเท่าไหร่คิดเท่าไหร่
จริงๆดิวดิวแค่สี่ตัว
คิดเท่าไหร่
อุ้ยหมาจะโดนภาษี
<laughs>
หมาจะโดนไหมอ่ะ
ไม่โดนไม่โดน
งานที่แล้วอะน้องหมาค่าตัวครั้งละหมื่นต่อตัวแต่ครั้งนี้แกบอกว่าน้องหมาอ้วนขึ้นแกจะขอขึ้นราคาอย่างเงี้ย
ค่ะค่ะค่ะ ก็เลยเพิ่ม <laughs>
แล้วแกบอกว่าครั้งนี้พี่เอนัดแกสี่โมงเย็นน้องหมาต้องกินข้าวเพราะฉะนั้นน้องหมากินข้าวผิดเวลาแกต้อง
คิดเพิ่ม
แกต้องคิดเพิ่มตามค่าเวลากินข้าวน้องหมาอ่ะพี่อ้ำอธิบายเลยว่าทำไมต้องคิดค่าตัวน้องหมาเพิ่ม
คือเนื่องจากน้องหมาอ้ำหนักนะคะการขนย้ายก็ต้องใช้วันนี้คนมาถึงเจ็ดคน
ถูก อืม
นะคะแล้วก็มีแฟนคลับมาช่วยอีกคือมัน
ใช่
ใช้คนเยอะมากเลยวันนี้
เออ
อ่ะเราก็เลยบอกว่าต้องคิดค่าน้ำหนักเพิ่มนะการขนย้ายขนส่งอะไรเงี้ยจากที่นี่จากที่บ้านเรามันไกลแล้วก็ข้อสองก็คือว่า
<laughs> ค่ะ
อ่ะพูดเลยกินกินข้าวผิดเวลา
มีค่าผิดเวลา
กินข้าวผิดเวลาด้วย
ใช่
เดี๋ยวเป็นโรคกระเพาะ
แล้ว
เออ
แต่พี่เอกก็บอกก็กินในรถสิไม่ได้
น้องหมา
ไม่ได้
เดี๋ยวอาเจียน
เอ อเดี๋ยวน้องเป็นหัว
แล้วงงมากน้องอ้ำบอกว่าตอนได้ค่าตัวสตาร์ทน้องหมาอยู่ที่ห้าพันนะ
ค่ะ
ตอนหลังน้องอ้ำให้ตัวที่สองหมื่นหนึ่งน้องอ้ำบอกว่าน้องหมาคุยกันเองเรียบร้อยแล้วฉันก็งงมากว่าน้องหมาเอาไป
น้องหมาเขาไปคุยกันเองว่าฉันได้หมื่นหนึ่งวันนี้นะเธอจะต้องได้มากกว่าฉันนะอะไรเงี้ยเขาก็คุยกันนับนับเป็นขีด
โอ้
แล้วเป็นขีดด้วย
แล้วเออขึ้นมาสองขีดเองอะค่ะ
โอ้ my god
ค่าตัวก็จะเพิ่มมาเท่าตัวเพิ่มมาสองขีดแล้วก็
ใช่
แล้วก็เนี่ยแม่ก็
อย่าใช้งานหมาหนักด้วยนะเพราะว่าถ้าใช้งานหมาก็คือคุยราคากันต่อไป
ค่ะ
ห้ามใช้งานให้ถ่ายรูปอย่างเดียว
ห้าตัวค่ะ
ห้าตัวลูก
ห้าตัวด้วย
ก็เพิ่งมาบอกหน้างานว่ามาห้าตัว
ค่ะ
เราก็เตรียมเงินมาสี่ตัวเออเราก็งงไปหมดเลยเหมือนกับว่ามัดมือชกเหมือนกันอย่างเงี้ยใช่แล้วแม่ก็โชว์ตัวด้วยได้เงินด้วยแล้วแม่ก็มาครึ่งหน้าตลอดเลยใส่แมส
โอ้
เงินบอกว่าเงินไม่ถึงถ้าเงินถึงก็จะเปิด
ก็เลยขึ้นมาโอ้ย
ก็เนี่ยมาขึ้นราคาแม่ก็คงเปิดแมสนี่แม่ไม่เคยเปิดแมส
สรุป สรุปเอแฟร์ครั้งนี้กำไรหรือเปล่า
คือพี่เอให้เงินน้อยกันในราคาคือก็เราก็เรียกแต่ในราคาเพื่อนฝูงในราคา
ค่ะ
ใช่
ที่เขาจะใส่ให้เราแต่เราก็ตามความเหมาะสมเนอะแม่ก็ใส่แมสแล้วบอกอะไรเยอะ
ใช่
สรุป
คนดู
สรุปเอแฟร์ครั้งนี้กำไรหรือเปล่า
เออไม่เหลือค่ะเหลือแต่ชื่อดังพี่
ของเอาก็ไม่ได้เยอะหรอกนะเล่นใหญ่กันเยอะ
ใช่
โอ้
เน้นเน้นเอาความสนุกเลยเนี้ยค่ะ
โอ้
นะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะเจอกันงานอ้ำๆนะคะ
เมื่อไหร่คะ
อุ้ยยี่สิบห้านี้
อ้าว
เดี๋ยวค่อยบอกที่ไหนแล้วกันนะคะก็ขอบคุณค่ะฝากเอแฟร์ด้วยนะคะ
นะฝากเอแฟร์
เออเดี๋ยวไปเฟิร์มงานพี่อ้ำเนาะ
งานพี่อ้ำบอกได้พี่อ้ำขาของของพี่อ้ำบอกเลยค่ะพี่บุ้งทำ พี อาร์ จะได้ยิงนกทีเดียว
มันเกรงใจห้างนี้ไง
อ๋อเขาน่ารักเขาน่ารักเออเออ
อ๋อ เก่งจากคนละห้างคนละห้าง
ค่ะเจอกัน
เดี๋ยวค่อยเจอกัน
นะนะ